สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้ฝ่าวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพมหานครมาที่อมตะนครชลบุรีมาสนทนากับคุณวิกรมกรมดิษฐ์คุณวิกรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโยครับ
คุณวิกรมฮะ คนกรุงเทพคนทั้งประเทศไทยนั่งดูโทรทัศน์ติดตามข่าวสารข้อมูลมาเป็นเวลาร่วมเดือนคุณวิกรมก็คงติดตามข่าวสารมาตกลงเห็นการรับมือปัญหาน้ำของรัฐบาลนี้แล้วมองเข้าไปเนี่ยคุณวิกรมมองเห็นภาพอะไรมองเห็นวิธีการจัดการน้ำของรัฐบาลเห็นแล้วเป็นอย่างไร
<laughs> อาจจะวุ่นหน่อยนะเพราะว่ารัฐบาลนี้ก็เพิ่งตั้ง
ครับ
นะครับ ผู้นำก็ยังใหม่ แล้วก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าครั้งแรกนะครับที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์แบบนี้ฉะนั้นก็จะเห็นว่า มันไม่ค่อยเข้าล็อกเหมือนเครื่องรถยนต์แบบไม่ใช่เชิง run-in อย่างเดียวผมว่าบางครั้ง <coughs> เครื่องอาจจะเสียซะด้วยซ้ำ
ครับ
นะฮะ run-in นี่มันถ้าเวลามันเวลานานไปสักเดี๋ยวปั๊บก็จะเข้าล็อกเข้าอะไรกัน ผมว่ารัฐบาล ที่ผ่านมาเนี่ย ใหม่ ไม่พร้อมแล้วก็บางอย่างอาจจะทำแล้ว ผมว่ามีผู้รู้เยอะ
ครับ
แต่ถามว่าผู้รู้จริงจริงๆเนี่ยมันน้อยมาก ถ้าเป็นในอเมริกาถ้าเป็นในยุโรปเนี่ย ผมว่าสิ่งที่รัฐบาลเหล่านั้นจะทำขึ้นมาเนี่ยจะต้องหาผู้รู้อย่างแท้จริง ผู้รู้อย่างแท้จริงเนี่ยก็คงหามาจากแต่ละหน่วยงานที่เขาเคยมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบน้ำ นะครับเรื่องของภูมิประเทศภูมิศาสตร์ เท่าที่ฟังดูเนี่ยผมว่าพวกนี้ไม่มีเลยน้อยมากถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาเป็น
ครับ
เรียกว่ามืออาชีพเนี่ยเขาจะมองเสร็จแล้วเขาก็จะเสนอข้อคิด
ครับ
ไอ้เสนอข้อคิดนั่นต่างหากที่รัฐบาลจะต้องการ
ครับ
ไม่ใช่รัฐบาลมาวิเคราะห์เองเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้เก่งทางด้านพวกนี้แล้วคำว่ารัฐบาลก็แต่ละกระทรวงแต่ละคนเนี่ยจะดูโง่เฮงดู
ฮะ
background แล้วไม่มีความรู้ทางด้านนี้นี่คือความต่าง
ครับ
ที่เมื่อไปเทียบกับในอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยเราคือใช้คนต่างกันมีวิธีการบริหารที่ต่างกันเราใช้ตัวเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยคือเก่งทุกอย่างแต่มันไม่ใช่ ถ้าเป็นอย่างของถ้าเป็นผมว่าในอเมริกานี่แน่นอนเขาก็หาคนที่เก่งแต่ละอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มาวิเคราะห์มาวิจารณ์โดยที่รัฐบาลต้องเลือกเพราะว่าคนไทยนี่มีคนเก่งๆเยอะแต่เราไม่ใช้เขาเพราะเขาไม่ได้เป็นพวกเรา
ตกลงปัญหามันอยู่ที่ไหนรัฐบาลไม่ใช้คนเก่งรัฐบาลไม่มีข้อมูลหรือมีทั้งข้อมูลมีทั้งคนเก่งแต่ไม่มีบารมีที่จะไปสั่งงานหน่วยราชการได้
คืออันแรกผมว่าเราเนี่ยมีคนเก่งในประเทศไทยเยอะแต่เราไม่ได้ใช้เขาอย่างถูกต้อง
ครับ
อันที่สองเนี่ยการประมวล ของเรานี่ต้องเอาจากพวกนี้มาประมวลก่อน ไม่ใช่พวกนี้ไปออกสื่อเพราะว่ามันก็มีหลายคนเนี่ยผมก็มองว่าเขายังไม่เข้าใจเลยคำว่าระดับน้ำอ่ะ
ครับ ฮะ แล้วคุณวิกรมเข้าใจเลยฮะระดับน้ำคืออะไรฮะ
ก็ระดับน้ำเนี่ยก็หมายความว่าดูที่อย่างนครสวรรค์เนี่ยหรืออยุธยาเนี่ยความสูง ของน้ำที่นั่นกับกรุงเทพเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ เราต้องมาเข้าใจตรงว่านั่นคือระดับน้ำ
ครับ
คำว่าระดับน้ำคือระดับผืนดินบวกด้วยน้ำจากผิวดินขึ้นไป ไอ้นั่นคือความสูงของน้ำที่แท้จริงแล้วก็เอาตรงนั้นลากมาที่กรุงเทพ เราก็จะเห็นนะครับว่านั่นคือระดับน้ำที่เท่ากันว่าจริงๆจากผิวดินของกรุงเทพเนี่ยไปถึงที่จุดน้ำท่วมปัจจุบันที่อยุธยาก็ดีที่ไหนก็ดีเนี่ยว่ามันลึกกี่เมตรกันแน่
ครับ
ไอ้ตรงนั้นคือคำตอบมีเยอะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจพื้นฐานเลยว่านั่นคือปัญหาของกรุงเทพที่แท้จริง
มันบอกว่าอะไรฮะการเข้าใจระดับน้ำและความสูงต่ำที่ไม่เท่ากันระหว่างนครสวรรค์อยุธยาลงมาถึงกรุงเทพมหานคร
โอ้ นั่นคือข้อเท็จจริงว่าน้ำจะเข้ามากรุงเทพเนี่ยจริงๆมันกี่เมตร
ครับ
อย่างผมนี่มองอยู่ว่ายกตัวอย่างอยุธยาเนี่ยมินิมัมเลยต่ำสุดนี่ก็สัก6 เมตร นะถึง10 เมตรอินระหว่างกัน นั่นก็คือระดับดินที่สูงจาก ระดับน้ำทะเล บวกด้วยน้ำที่ต่อจากผิวดินขึ้นไปเนี่ยบวกอีก5 เมตร อันนั้นก็ออกมาก็10 กว่าเมตรแล้ว ไอ้10 กว่าเมตรตรงนั้นนั่นก็คือระดับที่น้ำจากกรุงเทพจากผิวดินของเราบวกขึ้นไปว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพเท่านั้นข้อนี้โจทย์ตอนนี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าใช่หรือไม่ นั่นคือธรรมชาตินั่นคือข้อเท็จจริงนั่นคือระดับน้ำเมื่อเราเข้าใจอย่างนั้นแน่นอนพอลงมาปั๊บน้ำมันจะต้องแผ่ใช่ไหม แต่ประเด็นคือว่าน้ำแผ่เนี่ย มันยังดูสิอย่างอยุธยาเนี่ยถามว่าน้ำลดแล้วใช่ไหมลดนิดหน่อย
ครับ
แต่ถามว่าน้ำที่ส่งเข้าอยุธยามาจากทางเหนือมันยังส่งเข้ามาเรื่อยๆถามว่าปทุมนนทบุรีลดหรือเปล่าไม่ได้ลดเลยในขณะที่น้ำจากกรุงเทพตีแผ่ไปตั้งเยอะการที่น้ำในกรุงเทพตีแผ่ออกไปเยอะขนาดนี้แล้วน้ำที่เหนือจากกรุงเทพเนี่ยไม่ได้ลดเลยนั่นก็หมายความว่าปริมาณหรือตอนนี้ที่เขามาเรียกว่ามวลน้ำนั่นมันยังเยอะมาก เมื่อมันเยอะขนาดนั้นหนึ่งมันไม่ลดอันที่สองเนี่ยมันสูง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเราก็จะต้องมาสมมุติแล้วว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยกรุงเทพมันน่าจะเป็นสักเท่าไหร่ไอ้ตรงนั้นนี่ต้องฟันธงไปเลยว่าเราคาดการณ์ว่าน้ำที่กรุงเทพมันจะสูงเท่านี้ ด้วยตัวเลขอย่างถูกต้องในเชิงวิทยาศาสตร์ ในความเป็นจริง วันนี้เรามีเรื่องของ แผนที่ดาวเทียมเรามีการวัด พื้นที่กว้างเท่าไหร่นะแล้วก็ระดับน้ำนะครับว่ามันสูงจากน้ำทะเลเท่าไหร่ระดับดินตรงนั้นนะก็คำนวณออกมาที่เขาบอกว่าหมื่นล้านอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่แล้วเอาตรงนั้นเนี่ยมาหารด้วยพื้นที่ที่ราบรอบกรุงเทพว่ามันกี่ตารางกิโลเมตร
ครับ
มันก็จะได้ตัวเลขคร่าวๆนะฮะว่าไอ้กรุงเทพนี่น้ำจะท่วมเท่าไหร่ซึ่งตัวเนี้ยผู้นำผู้บริหาร ของรัฐบาลควรจะต้องรู้ควรจะต้องสร้างภาพให้กับประชาชนเข้าใจว่าถ้ามันท่วมอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะสูงเท่านั้นเมตรยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย ปีเดือนครึ่งที่แล้วเนี่ยผมก็บอกทางเจ้าหน้าที่ผม หลังจากที่ผมเห็นนะ ฝนตกมาแล้วก็ท่วมนครสวรรค์ท่วมอย่างนั้นลงมาเรื่อยๆผมบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยจำนวนน้ำที่จะไหลลงมาบวกด้วยข้อมูลจาก CNN พูดมาตั้งประมาณ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วบอกว่ามีปริมาณน้ำฝนที่ตกมาเรื่องจากลานินญาที่เกิดขึ้นอยู่ในแปซิฟิกตอนนี้เนี่ย กระแสน้ำเย็นมันแผ่ออกมากว้างมาก
ครับ
ฉะนั้นฟิลิปปินส์ เวียดนาม นะ
โดนหมด
แล้วก็มีลาว
ครับ
มีเขมรมีพม่าโดนหมดแล้วไทยจะไม่โดนก็ไม่ได้มันมากถึงประมาณ 40% แล้วเอาตรงนั้นบวกกับตรงนั้นมาผมก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ผมบอกให้สมมุติว่าน้ำบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยสูงอย่างน้อย2 เมตร
นั่นคือบ้านคุณวิกรม
ใช่
ครับ
เพื่อนำไปสู่การวางแผนการวางแผนด้วยเวลา แล้วก็ต้นทุนบางอย่างเพื่อนำไปสู่การเตรียมตัวผมว่ามันคุ้มกว่า
ครับ
ที่จะไปเสี่ยง นั่นก็คือตึกกรมดิษฐ์เนี่ยมันให้เกิดการวางแผนแล้วทำอย่างนี้มาเนี่ยเมื่อประมาณเดือนครึ่งที่แล้ว
ทีนี้คนก็บอกตึกกรมดิษฐ์บ้านคุณวิกรมอาจจะรอดแต่ว่าถ้าคำนวณตามโมเดลที่คุณวิกรมว่ามาดูมวลน้ำทั้งหมดเนี่ย กรุงเทพมหานครในมุมมองคุณวิกรมรอดหรือไม่รอดฮะ
มันก็ท่วมหมดนะแต่มันท่วมมากท่วมน้อย
ครับ
แล้วก็ท่วมแบบลักษณะยังไงแต่ที่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องท่วม ที่ประเด็นคือความประมาท เนื่องจากข้อมูลของเรามาอย่างเราเนี้ยเช้านี้ รายการนี้จะออกเย็นนี้ใช่ไหม
ครับ
บอกเช้านี้บอกว่ามวลน้ำไม่มี คนหนึ่งบอกไม่มีอีกคนหนึ่งบอกว่ายังมีหมื่นล้าน
ตกลงจะเชื่อใครดี
<laughs> สมมุติว่าเราเป็นชาวบ้านด้วยกันแล้วเราก็เป็นชาวบ้านอยู่เนี่ย ถ้าเป็นชาวบ้านที่บอกมองไม่มีมองเขาเรียกว่ามอง bird eye view หรือมองภาพมุมสูงเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเพราะเขายังอยู่ข้างล่างพออยู่ข้างล่างปั๊บขับรถมาบนถนนนั่นก็แห้งบนถนนนี่ก็แห้งก็วางใจ ถูกต้องไหม
รัฐบาลบอกให้กลับไปทำงานวันหยุดไม่ต่อเพิ่มให้
ใช่แต่ก็วางใจแต่ถ้าเกิดว่าเราเอานั่งฮอขึ้นมาปื๊ดขึ้นมาสักกิโลนึงก็ได้
ฮะ กลับ
เราจะเห็นภาพหรือครึ่งกิโลก็จะเห็นภาพแล้วว่าน้ำเนี่ยมันไกลจากเราเท่าไหร่ไอ้นั่นน่ะคือสิ่งที่รัฐบาลควรจะต้องให้คนทุกคนรู้ซึ่งเขาก็ทำแต่ทำอย่างไม่เด่นชัดเหมือนกับถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในอเมริกาเนี่ยเขาจะต้องแจ้งว่าไอ้ตอนนี้น้ำอยู่ตรงไหนเอาภาพของกรุงเทพขึ้นมาให้เห็นชัดเลยแล้วเป็นสีขึ้นมาให้มันเห็นชัดเลยว่าตรงนี้งอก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 
ฮะ ฮะ
แล้วกรุงเทพเหลือเท่าไหร่แล้วคาดว่ากรุงเทพน่าจะท่วมเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ต่างหากมันจะทำให้คนเนี่ยเมื่อเข้าใจทุกคนเมื่อเข้าใจแล้วว่ามันจะมีปัญหาอย่างนี้มันจะเป็นธรรมชาติที่จะนำไปสู่การเตรียมตัว
ครับ
วันนี้หลายๆคนนี่ประมาทเพราะว่ามองไม่เห็นเพราะว่าข้อมูลจากรัฐบาลไม่เด่นชัด
ครับ
ไม่ฟันธง แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ฮะ
นั่นคือปัญหาของกรุงเทพที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับทีนี้นอกจากกรุงเทพก่อนที่จะมาอมตะเนี่ยผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิก็บอกป้องกันเต็มที่แต่ดอนเมืองเรียบร้อยไปแล้วฮะน้ำท่วมไปแล้วคุณวิกรมถ้าเอาโมเดลวิธีคิดคุณวิกรมเข้าไปจับสุวรรณภูมิมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนในการจะเจอกับปัญหาน้ำท่วม
เรามาพูดถึงระดับดินที่สุวรรณภูมิก่อนถามว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
ครับ
เรามาดูก่อนว่าน้ำที่ ตอนนี้อยู่ปทุมเนี่ยนนทบุรีเนี่ยมันสูงจากพื้นดินเท่าไหร่ แล้วตรงนั้นมาตั้งแล้วเราก็จะมารู้เลยว่าสุวรรณภูมิเป็นยังไง พร้อมกับ เขื่อนดินที่สุวรรณภูมิเนี่ยมันสูงแค่3.5 เมตร
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุวรรณภูมิจะอยู่ได้อย่างไร อยู่ด้วยเหตุผลอะไร
คือ3.5 เมตรเนี่ยถ้าน้ำมาจริงๆมวลน้ำมาเยอะขนาดนี้เทียบกับระดับพื้นดินที่คุณวิกรมว่ามาสุวรรณภูมิไม่รอด
มันไม่ผมไม่มีคำตอบนะว่ามันจะไปไม่ท่วมได้อย่างไร
ครับ
นอกจากปริมาณน้ำณภายในไม่กี่วันเนี่ยนะ อาทิตย์นี้เนี่ย <coughs> สิ้นอาทิตย์นี้น่าจะเป็นคำตอบ
ครับ
สู้ได้ซ้ำว่าสุวรรณภูมิจะเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่ไกลแล้ววันนี้ น้ำจากปทุมน้ำจากนนทบุรีหรือน้ำจากตอนเหนือของคลองอะไรต่างๆพีรพัฒน์หรืออะไรก็แล้วแต่ละพีพัฒน์ก็แล้วแต่ ตรงนี้เนี่ยเป็นคำตอบว่า <coughs> ต้องดูเลยว่าระดับน้ำตรงนั้น เสริมด้วยน้ำจากอยุธยา อยุธยาเสริมด้วยน้ำจากที่เหลือทั้งหมดเนี่ยลงมาเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยน้ำตรงนี้เนี่ยเมื่อไหลไปสู่ตรงสุวรรณภูมิแล้วเราต้องคำนวณให้ได้ว่ามันสูงเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมยังมองไม่ออกเลยว่าสุวรรณภูมิจะไม่ท่วมได้อย่างไร ผมมองไม่ออก
ถ้าเกิดนะฮะย้ำเลยว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะสุวรรณภูมิท่วมจริงๆผลกระทบที่ตามมาคืออะไรฮะ
สารพัดอย่างเลยนะ เคยเห็นประเทศไหนไหม ที่ถ้าเราบอกว่าเราจะเดินทางไปประเทศนั้นแล้ว ปรากฏว่าเราเดินทางเข้าไปไม่ได้ อันนั้นเหมือนกับสึนามิถล่ม ทุกอย่างของประเทศนั้นเราบอกว่าวันนี้เราจะไปญี่ปุ่น เราบอกว่าเราไปไม่ได้ละเพราะญี่ปุ่นน้ำท่วม อันนั้นข้อหนึ่งก่อนอันที่สอง ถ้าประเทศนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าออกได้เนี่ย ธุรกิจต่างๆมันแย่ไปเลยเอาอันแรกเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวก่อนก็ไม่มาละ ประเทศไทยเนี่ยเราต้องอาศัยนักท่องเที่ยวเยอะ <coughs> อันที่สองเนี่ยประเทศไทยเนี่ยธุรกิจเนี่ย จะต้องอาศัยเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยกว่า 70% น่ะ <coughs> ถามว่าสุวรรณภูมินี่ใช่ต่างประเทศไหมก็คือประตูสิ ถ้าเราออกต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าดอนเมืองยังไม่ทัน เขาบอกว่านกกระจอกจะกินน้ำเลย
ครับ
แต่ชาวบ้านเมืองกาญเขาบอกอีแร้งจะกินน้ำ
อืม
ปรากฏว่าท่วมเรียบร้อยไปแล้วเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งไปขับรถไปดูนะ น้ำที่ ดอนเมืองท่วมไม่ใช่เป็นน้ำธรรมดา
เป็นน้ำอะไรฮะ
<laughs> เป็นน้ำคำ
อืม
หรือถ้าบอกว่าเอามาเนี่ยอย่างกับผมเนี่ยคุณแดงศรยาที่เขียน
ฮะ
บทของไฟอมตะเนี่ยแกก็เพิ่งไป
อืม
ทำแผลมา
ฮะ
ก็บอกว่าแกมีแผลเล็กๆอยู่ที่เท้า
อืม
แล้วก็ย่ำอยู่ที่น้ำบ้านของคุณแดงเนี่ยนะเป็นน้ำดีนะ
ฮะ
เป็นน้ำจากคลองปรากฏว่าตอนนี้ต้องไปทำแผลเจาะลงไปในขาลึกเลยแล้วก็ทำเชื้อทำอะไรก็ไม่รู้แล้วไปคิดดูว่าโอ้โหแล้วน้ำที่
ปรากฏว่า
ตอนนี้กำลังลงมาทางเหนือเนี่ยน้ำมันสีดำอย่างกับหมึกเลยล่ะ
อืม
แล้วน้ำเร็ว น้ำเร็วผมยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าไอ้น้ำพวกนั้นเข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลทางด้านเศรษฐกิจแล้วเมื่อกี้ที่ว่าเครื่องบินบินไม่ได้แล้ว
ครับ
สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ
อืม ครับ
นะหรือภาพพจน์ของเราเนี่ยเข้าไม่ได้น้ำยังเน่าอีกขยะมานี่วันนั้นโหเห็นรู้สึกว่าทางไทม์หรือยังไงเนี่ยลงภาพไป
ขยะเป็นกองมากับสายน้ำ
ขยะเนี่ยมา มากกว่าคนตั้งเยอะคนที่จริงก็เยอะอยู่แล้วตรงนั้นมันเป็นภาพที่ผมถือว่าแย่ที่สุดผมว่าอาจจะแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยก็ได้
ครับ อืม
ประวัติศาสตร์ไทยในอดีตเนี่ยเราอาจจะมีน้ำท่วมสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจงมานะโอ้แถวพระที่นั่งอนันตสมาคมมีรูปอยู่รูปหนึ่งผมก็เห็นได้ว่ามีคนไปแจวเรือตรงนั้น
อืม ครับ 2485 ครับฮะ
ตรงนั้นยังดี
ครับ
ตรงนั้นยังดีเพราะน้ำยังดีแต่หลังจาก
อืม
60-70 ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมที่เราโตด้วยประชากรเราเพิ่มมากี่เท่าตัวขยะน้ำเสียตรงนั้นมันจะเป็นภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งในประเทศไทยเราไม่เคยมีภาพอะไรที่ผมว่ามันจะน่าเกลียด อุจจาระ
อืม
แล้วก็ไม่ดีเท่ากับภาพนั้น
ครับ ทีนี้คุณวิกรมอยู่ในอุตสาหกรรมคุยกับนักลงทุนชาวต่างประเทศญี่ปุ่นก็เยอะในนานาชาติอยู่ในอมตะก็เยอะตกลงนักลงทุนต่างประเทศเขาสะท้อนเสียงอะไรกลับมาที่คุณวิกรมบ้าง
เหนื่อยกับเรื่องของการบริหาร
ครับ
เขางง เขาไม่รู้ว่าน้ำท่วมไม่ท่วม เพราะว่าออกมาแต่ละข่าวแต่ละข่าวไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ทุกอย่างคือมีปัญหาหมด
คือถ้าบอกไม่มีปัญหาแสดงว่ามีปัญหา
เอางี้คุณผู้ชม มีโครงการไหนมั่งที่รัฐบาลหรือทางด้านผู้บริหารของเราบอกว่าไม่มีปัญหาแล้วมันไม่มีปัญหามั่งมีไหมอันไหนมั่งลองบอกมาสิ แล้วคนต่างชาตินี่เขาจำนะ
ครับ
คนต่างชาติเขาจดอ่ะ เขาไม่ใช่เหมือนคนไทยพอผ่านไปแล้วก็ลืมไม่ใช่วันนี้เนี่ยเราประกาศทางทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ทุกอย่างมันออกเป็นสื่อไปหมดว่าตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาตรงนี้ก็โอ้ยนิคมตรงนี้ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาจะกันเต็มที่เอาทหารเอาอะไรเข้าไปเท่าไหร่เราไม่ศึกษาเรื่องของระดับน้ำปริมาณของน้ำว่าไอ้ที่กำลังไม่มีปัญหาใช่หรือไม่เพราะว่าอยุธยาสูงเท่านี้ นครสวรรค์สูงเท่านี้ปริมาณน้ำนครสวรรค์ไม่ได้ลดเลยเรากำลังไปสู้กับในสิ่งที่มันต่างกันเป็น10 เมตร
อืม
ได้อย่างไร
ฮะ
นั่นคือคำตอบว่ามันก็กู้ไม่ได้
ครับ
ไม่ใช่กู้ไม่ได้ป้องกันไม่ได้
อืม
วันนี้ต่างชาติ ฟังแล้วงง ข้ออันแรกอันที่สองฟังแล้วไม่สามารถจะเชื่อได้
ครับ
ว่ารัฐบาลจะทำได้
อืม
อันที่สามนี่มันกลายเป็นเครดิต มันกลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับ ถ้ามองไปให้มันดูแล้วมันก็พูดอะไรต่ออะไรต่างๆเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ
ฮะ
ใช่ไหม
หนักขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เอาก็ดูที่มีพูดมาทั้งหมดกี่สิบครั้งแล้วล่ะ
ครับ
แล้วมีอันไหนที่ได้เรื่องสักอย่างไหม
อืม
คนก็กำลังมองเป็นอย่างนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้คนที่จะออกมาทางด้านสื่อของรัฐบาลเนี่ยหนึ่งจะต้องมีข้อมูล
ครับ
นะที่มันถูกต้องอันที่สองมันจะต้องเป็นข้อมูลชิ้นเดียวกัน
อืม
ท่วมหรือไม่ท่วม คนหนึ่งบอกว่าไม่ท่วมอีกคนหนึ่งบอกว่าท่วม <laughs> อย่างนี้เราเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไม่เลี้ยงแกะหรือเลี้ยงหมูหรืออะไร
ฮะ
หรือเลี้ยงไก่
ฮะ รัฐบาลวันนี้คุณวิกรมพูดกับรัฐบาลได้รัฐบาลควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรนับจากนี้เป็นต้นไป
มันก็บางทีเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ใช่เวลาบางอย่างเนี่ยจะไปพูดในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นมันก็ลำบากนะ
ครับ
เพราะว่า คนที่พอเวลาอยู่ในอำนาจปั๊บเนี่ย หูแบบว่ามันก็ ฟังไม่ค่อยเข้า
ครับ
แล้วก็ข้อมูลก็มันก็หลากหลาย เขาฟังก็งงอ่ะ
ฮะ
ถ้าผมเป็นผู้นำตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ
อืม
เราจะไปพูดแต่ว่าเขาอย่างเดียวมันก็ลำบากวันนี้ไอ้คนนั้นก็พูด ไอ้คนนี้ก็บอกไอ้คนนั้นก็เป็นข้อมูลคนนั้นก็ไปเอาอะไรอะไรๆซึ่งไอ้หลักฐานหรือที่มาของข้อมูลอันนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะใช้เวลาในสั้นๆไปพิสูจน์
ครับ
แต่ด้วยเครดิต
อืม
ด้วยความคุ้นเคยเรากับไอ้คนนี้มาฟังได้ว่าผมว่าคนที่เป็นผู้นำไทยวันนี้เหนื่อยนะ
ฮะ
ผมว่าฟังสารพัดข้อมูลนะบริโภคนะข้อคิดคำแนะนำเข้าไปผมว่าเฉพาะอย่างนั้นก็จุกสมองละ
ฮะ อืม
แล้วคนไหนที่มันไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีเซนส์
อืม
วันนี้การตัดสินใจทุกอย่างของประเทศไทยนี่ขาดเซน
ครับ
ส์ของความเป็นจริง
อืม
การจะไม่วิเคราะห์อะไรมันต้องมีพื้นฐานผมไม่รู้สิบางคนนี่จบอะไรมาก็ไม่รู้มาวิเคราะห์อะไรก็ไม่รู้
ครับ
ไอ้พวกงานวันนี้ต้องใช้ทางด้านวิศวะ
อืม
นะใช้ทางด้านพวกนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่พวกนักกฎหมายหรือพวกนักการค้าหรือนักธุรกิจมาวิเคราะห์แล้วมาสรุป
ครับ อืม
นั่นคือปัญหาของสังคมไทยสังคมไทยขาดผู้รู้ที่มีความรู้ขั้นพื้นฐานมาสรุปว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด
อืม
เมื่อไม่รู้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็นำไปสู่การตัดสินใจของภาครวมที่มีปัญหา
ครับ
วันนี้ผมไม่เชื่อเลยนะว่าสิ่งที่ถ้าเกิดว่าให้คนที่เป็นนักบริหารยังเอาวันนี้เอาอิสราเอลมาบริหาร
ฮะ
ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อ2 เดือนที่แล้วเรื่องจะไม่เกิดอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วผมว่าวันนี้ถ้าเอา ญี่ปุ่นมาบริหารก็จะไม่ใช่อย่างนี้
ฮะ
ถามว่าเพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าโครงสร้างต่างกันเขาจะใช้พวกทำไมมืออาชีพใช้ผู้รู้มาวิเคราะห์มาสรุปให้ฟังแล้วมันสรุปมันก็ไม่มีกี่จุดเนี่ย 3-4 จุดเท่านั้นเอง
ฮะ
จุดหนึ่งถามว่าระดับน้ำมันเท่าไหร่
อืม
อันที่สองถามว่ามวลน้ำหรือปริมาณน้ำมี จำนวนเท่าไหร่ แล้วอันที่สามฟันธงออกมาเลยว่ากรุงเทพนี่จะท่วม
ครับ
กี่ตารางกิโลเมตรและจะสูงเท่าไหร่
อืม ครับ
ไอ้นั่นคือโจทย์ที่รัฐบาลต้องทำ
ฮะ
แล้วก็มาบอกให้ประชาชนรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้ว ทุกคนควรจะเตรียมตัวอย่างไร
ครับทีนี้เขาบอกข้อมูลเหล่านี้ข้อเท็จจริงเหล่านี้รัฐบาลมีหมดแต่ที่ทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าถ้าไปทางตะวันออกเจอบ้านสสคนนี้ถ้าไปปิดประตูน้ำตรงนี้เจอบ้านสจคนนี้มาทางตะวันตกไปเจอบ้านคนนั้นคนนี้มาทาง นิคมอุตสาหกรรมเองก็ไปล็อบบี้รัฐบาลเยอะว่าให้มันท่วมไปที่อื่นแต่อย่ามาตะวันออกเพราะว่านิคมอุตสาหกรรมอยู่กันเยอะ
มันต้องถามว่าเอาสมมติเราเป็นผู้นำท้องถิ่น
ครับ
เราเป็นชาวบ้าน เราเป็นใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ยถามว่าสิ่งที่รัฐบาลบอกมาเนี่ยเขาเชื่อถือไหมล่ะ งงก่อน
ครับ
เพราะมันพูดเยอะ
อืม
อันที่สองโอ้โหตอนนี้อืดเลยเพราะว่ามันมากเกินไป
ฮะ
วันนี้สถานีทุกท่องมีแต่เรื่องข่าวนี้แล้วก็เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะ
อืม
คนเพราะว่างงแล้วตาลาย
ฮะ
ตาลายแล้วเกิดอาการฟั่นเฟือน
ฮะ
อาการฟั่นเฟือนก็เกิดอาการรู้สึกว่าทำไม มีอาการบ้าๆหน่อยๆใช่ไหมก็ต่อต้านสิ
อืม ครับ
เพราะว่าทำไมเพราะเขาเป็นผมเป็นเขาผมก็คงคล้ายๆอย่างนั้นน่ะก็บ้านผมกำลังจะท่วมบ้านคนอื่นทำไมไม่ท่วม
อืม ก็เปิดมันให้ท่วมไปให้หมด
ก็ท่วมก็
ครับ
อะไรนะความเท่าเทียมกันไหม
ครับ
กับความสมดุล
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าสองอะไรนะ
สองมาตรฐานก็เอาน้ำให้มันเท่าๆกัน
สองมาตรฐาน เท่ากัน
ครับ
ไอ้นั่นคือที่มาเมื่อโครงสร้างของในช่วงเดือนหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นมาแล้วทำไมมันจะไม่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ก็เพราะว่าเราโครงสร้างของการบริหารงานมันนำไปสู่ตรงนี้ไง
อืม
สามข้อเมื่อกี้ที่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าทุกอย่างเคลียร์แล้วฟันธงออกมาโอ้คนก็จะได้คำตอบเลยว่าเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรผมไม่เชื่อนะว่าคนไทย
อืม
ไม่รักประเทศนี้แล้วผมก็ไม่เชื่อว่าคนไทยจะไม่ช่วยสังคมแต่ประเด็นคือมันไม่เคลียร์ประเด็นคือเขาไม่มั่นใจประเด็นคือเขาบอกว่าเฮ้ย วันนี้เขาไม่เชื่อใจแล้วเขาจะทำอะไรก็ต้องทำเพื่อตัวเองก่อนไอ้นี่คือธรรมชาติไม่ใช่จะไปว่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องดูที่มาก่อน
ครับ อืม ครับ อืม
ที่มาเนี่ยคือประเด็นมันอยู่ตรงนั้นว่าถ้าเกิดผมเอาว่างี้ดีกว่าผมไม่คิดว่าไม่คนไทยคนไหนนะจะไม่รักประเทศนี้
ครับ
แต่ผมกำลังเกิดความไม่มั่นใจว่าเขาเชื่อถือเขามั่นใจผู้นำเราขนาดไหน
ครับ
ในสิ่งที่ผู้นำประกาศออกมา
อืม
นั่นคือปัญหานั่นคือคำถามนั่นคือคำตอบที่ สังคมไทยต้องมาเคลียร์ตรงนี้
ฮะ
เราก็จะไปพูดถึงรัฐบาลก็ลำบากเพราะรัฐบาลนี่วันนี้ก็เพิ่งมา
อืม
ซิงเนี่ยใช่ไหมอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่คุ้นไม่เคย มันโดยเฉพาะยิ่งผู้นำของเรานี่ก็ไม่เคยทางด้านการเมือง
ครับ
รัฐบาลก็ยังใหม่แล้วรัฐบาลไทยก็เป็นระบบโควต้า
ครับ
ไม่สามีเป็นไม่ได้ก็เอาเมียเป็นเมียเป็นไม่ได้ก็เอาทำไมเอาญาติโยมมาเป็น
ฮะ ครับ
สังคมไทยวันนี้หาผู้นำโดยลักษณะโควต้า
อืม
ฉะนั้นความสามารถมันก็เป็นยังไงล่ะ
ครับ
ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
รัฐบาลยังกลับตัวทันไหมตั้งรับมือน้ำเอาใหม่ว่ากันใหม่เนี่ยกลับตัวทันไหมฮะ
วันนี้ไม่มีอะไรสายนะสำหรับวันนี้
ครับ ฮะ
แต่ประเด็นมันไม่ใช่ตรงเรื่องของสายหรือช้าหรือเร็ว
ครับ
ปัญหาว่าความเข้าใจที่ถูกต้อง
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจริงคืออะไร ตัวเลขคืออะไร แล้วควรจะต้องทำอะไร
ครับ
มันมีแค่นั้นเอง
อืม
จริงๆเนี่ยมันสรุปมันก็มีแค่3ข้อนั่นแหละ
ฮะ
ใช่ไหมปริมาณน้ำความสูงน้ำ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
3ข้อตรงนั้นไม่ได้สาย
อืม
ถ้าเกิดบอกมาได้เลยหลังจากคำนวณตัวเลขนี้อย่างถูกต้องโอ้ยเรามีด็อกเตอร์สารพัดด็อกเตอร์เนี่ย แต่ถามว่าไอ้ด็อกเตอร์พวกนั้นมันได้จบมาทางนี้ไหมอย่าไปเอาด็อกเตอร์ปรัชญามาบริหารน้ำหรืออย่าเอาด็อกเตอร์ทางกฎหมายเนี่ยมาดูเรื่องน้ำมันไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องเอาด็อกเตอร์ทางด้านพวกเรื่องน้ำเรื่องธรณีวิทยาเรื่องอะไรตรงนั้นทางด้านวิทยาศาสตร์ พวกนั้นคือประเด็น แล้ว เราเป็นผู้บริหารก็ฟังข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
เฮ้ยอันนี้ make sense ไหมอันนี้ถูกต้องไหมให้เขาดีเบตกัน
อืม ครับ
การที่เขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วสรุปออกมาเราเป็นผู้บริหารเราถึงค่อยมาดูว่าใช่หรือเปล่า
อืม
นั่นก็คือผู้บริหารที่ประเทศไทยวันนี้วินาทีนี้ควรจะต้องทำเพราะยังเหลือพื้นที่อีกเยอะที่ยังไม่ได้ท่วม
ครับแต่ถ้าไม่ทำ
ก็ท่วม
ครับ
ก็ระดับน้ำเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ย ถามว่าระดับน้ำวันนี้นะอย่าไปคิดถึงนครสวรรค์หรือไปคิดถึงที่ไหนถามว่าระดับน้ำที่ปทุมเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับระดับน้ำนะวันนี้ที่สุขุมวิท
อืม
ลองเอาระดับน้ำมาตั้งดูแล้วมาดูซิว่ามันต่างกันเนี่ยจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปนี่กี่เมตรไอ้นั่นคือคำตอบ
ครับ แค่นี้ก็เห็นชัดแล้วนะครับเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดคือตอบโจทย์คืนนี้กับคุณวิกรม กรมดิษฐ์ครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมชื่อเคนพึ่ง